Drop it.
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินพนักงานราชการ และพนักงานจ้างเหมาบริการ ข้าพเจ้านางสาวละอองดาว เจริญสุข ตำแหน่งบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาฉกรรจ์ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสระแก้ว ขอรายงานผลการปฏิบัติงานครั้งที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้โครงการส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัยห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาฉกรรจ์ กิจกรรมตะกร้าความรู้สู่ชุมชน เป็นกิจกรรมที่นำตะกร้าหนังสือภายในห้องสมุดออกให้บริการกับชุมชน โดยมีหนังสือที่หลากหลายให้เลือกสรร กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่าน คิว อาร์ โค้ด ณ สลช บ้านใหม่พัฒนา ตำบลพระเพลิง อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว กิจกรรมการทำสมุดเล่มเล็ก เป็นกิจกรรมที่ฝึกทักษะการวาดภาพระบายสีของผู้เรียน และการมีความคิดสร้างสรรค์ และยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ร่วมกับหน่วยแพทย์ พอสว สาธารณสุขอำเภอเขาฉกรรจ์ ซึ่งภายในงานประกอบไปด้วยกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมพับเหรียญโปรยทาน กิจกรรมระบายสีปูนปลาสเตอร์ และกิจกรรมระบายสีไดโนไดโน ณ โรงเรียนบ้านธารนพเก้า ตำบลหนองหว้า อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การทำสมุดเล่มเล็ก และการทำดอกไม้จากผ้าใยบัว ณ สรช บ้านหนองสโหน ตำบลหนองหว้า อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับผู้สูงอายุ และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ณ กศน.ตำบลหนองหว้า อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านหน้าจอ ร่วมกับครูกศน.ตำบลพระเพลิง และการให้ความรู้เกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดล กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด ณ ตลาดเขาฉกรรจ์ และตลาดบ้านโคกข้าวเหนียว ได้มีการนำหนังสือไปมอบให้พ่อค้าแม่ค้าและประชาชนทั่วไป กิจกรรม สอง เมษายนวันรักการอ่าน เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีนายเกียรติศักดิ์จันทา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีเปิดกรวยถวายราชสักการะ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ภายในงานประกอบไปด้วยกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านหน้าจอ กิจกรรมระบายสีปูนปลาสเตอร์ กิจกรรมรถโมบายเคลื่อนที่ กิจกรรมระบายสีไดโนไดโน่ และกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมาย ณ โรงเรียนบ้านบึงพระราม ตำบลพระเพลิง อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว กิจกรรมหมุนเวียนสื่อและบ้านหนังสือชุมชน บ้านเค้กเทเลซ่า ตำบลหนองหว้า อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว ร้านเช็คอินเขากัน ตำบลเขาฉกรรจ์ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว รพสตอนามัยบ้านคลองเจริญ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านออนไลน์ โดยเผยแพร่ผ่านทางเฟซบุ๊กและระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ ทำจุลสารข่าวฉบับเล็ก และรวบรวมเนื้อหาหรือบทความที่เกี่ยวกับความรู้หรือวันสำคัญต่างๆ เพื่อทำเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ ผ่านทางแฟนเพจห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาฉกรรจ์ ประชาสัมพันธ์กิจกรรมห้องสมุดบนระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ จัดทำนิทรรศการออนไลน์และหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ในฉบับ คิว อาร์ Code ชั้นหนังสืออีบุ๊ก กศน.อำเภอเขาฉกรรจ์ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกิจกรรมส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานสภากาแฟ ร่วมโครงการพัฒนาวิชาการยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็นเน็ต เข้าร่วมโครงการพัฒนาทักษะผู้ปฏิบัติงานห้องสมุดประชาชนในเขตภาคตะวันออก และจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ กศน.อำเภอเขาฉกรรจ์ Best Practice แบบทดสอบออนไลน์ แบบทดสอบออนไลน์เป็นกิจกรรมการทำแบบทดสอบทาง Google Form และได้รับเกียรติบัตรทางอีเมล หากผู้ทำแบบทดสอบทำผ่านเกณฑ์ที่กำหนด แบบทดสอบออนไลน์เป็นกิจกรรมที่ได้ความรู้ และเป็นการวัดความรู้เกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆ หรือเหตุการณ์ในปัจจุบัน เนื่องจากแบบทดสอบออนไลน์เรื่องแรกที่ทางห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาฉกรรจ์ได้จัดทำขึ้นมานั้น ได้รับผลการตอบรับเป็นอย่างดี จึงเกิดแบบทดสอบออนไลน์ที่สองและที่สามตามมา และจะมีการทำแบบทดสอบออนไลน์ออกมาอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านไว้ ณ โอกาสนี้ สวัสดีค่ะ
Nothing for good.